สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราได้ปลามาใหม่เนาะ เป็นปลาเรืองแสงนะคะ It's a glowfish and then the small one, what was it?
I forgot. First time we ever had this one.
พอเวลาเราได้ปลามาใหม่เราก็เอามาใส่ไว้เพื่อจะให้เขาปรับอุณหภูมินะคะ เอาไว้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะ แล้วเราก็จะปล่อยแล้วค่ะ มาดูใกล้ๆกัน เราได้สีที่ยังไม่มีนะคะ เด็กๆชอบปลาที่เป็นสีสันแบบนี้นะคะ เราได้มาจากร้าน Country Max ในที่พิกัดอเมริกานะคะ เราอยู่ที่ทางเหนือของรัฐนิวยอร์กค่ะ ก็จะมีหลายอย่างหลายอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู
<laughs> These guys don't want to leave the bag.
เดี๋ยวจะพาไปดู
Come on, here you go.
ร้านเป็นร้านที่ขายพวกอาหาร
Here you go.
สัตว์เลี้ยง
Here you go.
แล้วก็ทุกอย่างเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง
Wrong way, little buddy.
แล้วก็เป็นต้นไม้ด้วยค่ะ พวกสวน แล้วก็ของแต่งสวนแต่งบ้านโหอันนี้สีม่วง
This guy don't want to leave. He's like, which way do I go?
You don't give her a room.
Which way do I go?
You don't give her a room.
Which way do I go? Which way do I go?
She's trapped. เราไม่รู้ว่าตัวเมียหรือตัวผู้ได้แล้ว เย้ ตัวนี้อยากชอบมากๆ
Hey.
สีม่วง I love the purple.
Yeah, it's pretty.
นี่เลย เสร็จแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวพามาดูร้านกัน เย้ Where is the shrimp? ตอนนี้ก็คือน้ำก็ยังขุ่นๆอยู่นะคะ เราดู เอ้ย เราทำ <laughs> เราดู โอ้โห Christopher, look at the things
What? Yeah, the plants. I found some
เราได้ต้นไม้มาด้วยนะคะ เขามี
insect larvae and but it had plant matter with it too.
ต้นหญ้านิดหน่อยเนาะ แล้วก็เขาเปลี่ยนน้ำแค่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาน้ำ เดี๋ยวพอน้ำตกตะกอนไป แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนที่กรองแล้วเดี๋ยวเขาก็คงจะใสขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็ยังขุ่นอยู่เนาะ
Oh, already snails on the bag.
ก็คือระหว่างนี้ก็เอาปลาใหม่นะคะลงไปปรับอุณหภูมิเดี๋ยวตามมาดูร้านขายปลาแล้วก็สัตว์เลี้ยงกันค่ะอันนี้ ก็จะมีพวก
Okay, we're all set. Yeah.
สัตว์เลื้อยคลานด้วยนะคะ
Or don't know. No, we have two pink.
แล้ว เราก็จะมาหยุดอยู่ที่ตู้หน้าร้านเลยค่ะ เด็กๆ เขาจะชอบสีสันสวยงามนะคะก็มีหลายชนิดค่ะแต่เราก็เลือกชนิดที่สามารถอยู่ด้วยกันได้ค่ะก็เร็วนิดหน่อยนะคะ
What do we have so far? Greenish one, orange one.
Fiji is 50% off.
Do you have any African dwarf frogs or here? Or?
African dwarf frogs?
Yeah.
This is a tetra.
I don't think we do.
Celeste?
We do have some clawed frogs.
Celeste, this is a tetra and like the one that your friend.
Oh, but they get along with these guys? No. No, yeah.
Would you like a yellow one of the tinies too?
This is a tetra.
Yeah. Yeah. What do we got so far?
Is it like a black and white?
We got a purple one. So yeah.
Purple one, a small purple one, and then a big yellow one, and then this small yellow one.
Okay.
Do you have a frog?
Little maybe a yellow or yellow green one. I was looking under the light. So.
Bleeding heart tetra. That one a peppermint tetra. Guys, have you no?
I think we ever had an orange one.
I wish
We had a few that lived like 3 years and some didn't make it. So.
Sonic.
What?
The orange one is way faster than Sonic.
Yeah, it looks like it.
<laughs>
<laughs> It's crafty.
Oh my gosh.
That means they're healthy though. <laughs> It's hard to get, but they're healthy. Almost got the blue one. <laughs>
We got you.
There we go. Oh, wow.
<laughs>
Spoke too soon.
Oh, can you go the other? I didn't mean to be that long. Two and face two.
Celeste making faces and Faith to sleep.
เราได้สีที่เพิ่มมาอย่างละตัวค่ะ นี่เลย 3 ตัวสีส้มสีเขียวแล้วก็สีม่วงไวโอเลตนะคะ แล้วก็อีก 2 ตัวเป็นตัวเล็กค่ะ ได้กุ้งตัวเล็กๆมาทำความสะอาดตู้ด้วยค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ได้นานไหม ทำท่าทางว่ากำลังจะปีนหนีแล้วค่ะ พอมาถึงแล้วเราก็เอาลงไปทั้งถุงเลยนะคะ เพื่อปรับอุณหภูมิจากอุณหภูมิของน้ำในถุงที่มาจากร้าน แล้วก็อุณหภูมิของตู้ปลาเราค่ะ ให้เขาปรับเอามาทิ้งไว้สักพักหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้สามีเขาจะเปลี่ยนน้ำนะคะ เป็นการเปลี่ยนแค่นิดหน่อยค่ะ ตักเอาอันเก่าออก แล้วก็เอาน้ำอันใหม่เข้ามานะคะ นี่เลยก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็ยัง live อยู่ด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็ live ตู้ปลาแล้วขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจ ไลค์ เม้น แชร์ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ Thanks for watching. See you next one. Bye.